สัญญาณเตือน หก โรค NCD ลองสำรวจตัวเองเบื้องต้นดูนะคะว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ โรคเบาหวาน ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน น้ำหนักลดโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุ เป็นแผลแล้วหายยาก มีปื้นดำที่คอข้อพับแล้วก็ขาหนีบ โรคหัวใจสมองและหลอดเลือด แขนขาอ่อนแรงเฉียบพลัน ปลายมือปลายเท้าชา ปวดร้าวที่อกด้านซ้าย ปากเบี้ยวพูดลำบาก โรคถุงลมโป่งพอง ไอเรื้อรัง เหนื่อยหอบ เป็นหวัดง่าย หายช้า หายใจมีเสียงวีดวีด โรคมะเร็ง เป็นแผลเรื้อรังไม่หาย มีตุ่มก้อนในร่างกายโตเร็วผิดปกติ ระบบขับถ่ายมีปัญหา มีเลือดออกอย่างผิดปกติ โรคความดันโลหิตสูง มีอาการมึนงงตาพร่าหลังตื่นนอนบ่อยๆ มีเลือดกำเดาไหลบ่อยๆ ปวดศีรษะบ่อยๆ เหนื่อยง่ายใจสั่น โรคอ้วนลงพุง รูปร่างคล้ายลูกแพร ทำอะไรก็เหนื่อยง่าย ช่องท้องมีไขมันสะสมเป็นชั้นๆ ข้อเข่ารับน้ำหนักไม่ไหว ถ้าคุณมีอาการทั้งหลายเหล่านี้อย่างที่แอนพูดไปข้างต้นนี้นะคะ นี่คือสัญญาณเตือนของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์นะคะ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังโรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้ สำหรับวันนี้แอนก็มีสาระดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจจานสุข Cook for Health by Ann รวมทั้งกด subscribe ช่อง YouTube และกด follow ช่อง TikTok ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย